ร่วมถกร่วมซักโดย ใหม่ Isuzu Mu X
เอาละครับมาถึงช่วงสำคัญอาจารย์ครับช่วงที่ท่านผู้ชมทางบ้านนะส่งคำถามมาท่านนี้เขียนคำถามมาทาง Facebook ครับคุณมนตรีสัทธพร อยากให้ถกประเด็นถ้ามีเพื่อนมาชวนลูกไปกินเหล้าเที่ยวผับควรจะให้ลูกไปดีหรือไม่และถ้าลูกแอบไปโดยไม่แจ้งพ่อและแม่ก็คือว่าคุณพ่อแม่ไม่อนุญาตแต่ว่าลูกแอบไป จะแก้ปัญหายังไง
ไม่ให้ไป สิ่งแบบนี้มันถูกต้องที่ไหน เราก็ต้องกลับมาถามก่อนนะคะคุณลูกคะลูกคบเพื่อนแบบไหนคะมาถึงชวนไปกินเหล้าทำไมมันไม่ชวนไปวัด
อืม
ทำไมมันไม่ชวนไปทำในสิ่งซึ่งมันเป็นประโยชน์กับตนเองและสังคม
มีไหมเพื่อนวัยรุ่นเออคุณแม่คุณแม่เดี๋ยวเนี่ยเพื่อนเพื่อนมาชวนหนูไปเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันที่วัดนู้นวัดนี้มีไหมอาจารย์ก็อยากให้มันยกตัวอย่างให้มันเป็นไปได้หน่อย
มันมีสิคะคนที่อยู่กับสิ่งแวดล้อมที่ไม่เคยเจอสิ่งเหล่านี้คุณก็ต้องไม่เชื่อ
อ่ะถ้าพอเขาถามมาว่าถ้าสมมติเพื่อนไม่ได้มาชวนไปกินเหล้าเพื่อนมาชวนลูกของอาจารย์ไปเที่ยวผับ ไปเที่ยวผับ
มันถึงวัยสมควรไหมล่ะคะลูกถึงยี่สิบหรือยัง
ตามเกณฑ์ใช่ไหม
ถ้าลูกไม่ถึงสมควรให้ไปไหม
อ่ะลูกไม่ถึงเนี่ยไม่ต้องไปแน่นอน
ไม่ให้ไปถูกต้อง
ไม่ให้ไป สมมติสมมติ
แต่เดียนก็ต้องกลับมาถามพ่อแม่ลูกใกล้ยี่สิบแล้วทันทีที่ลูกครบอายุยี่สิบลูกต้องมีพฤติกรรมแบบผู้ใหญ่ที่เขารู้ตัวว่าเขารอคอย เพราะฉะนั้นทำไมพ่อกับแม่ไม่พาลูกไปเที่ยวผับ
อ่า สมมติว่าลูกอายุยี่สิบแล้วนะตามเกณฑ์แล้ว
วันนี้วันเกิดเดี๋ยววันเสาร์นี้นะลูกพ่อจะไปเที่ยวผับแม่ไปด้วย เราไปเที่ยวผับครั้งแรกในชีวิตด้วยการเป็น family เลือกผับดีมีสกุลไม่เชื่อไม่ใช่เลือกผับแบบโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะแล้วก็มีพันอย่างนั้น
อาจารย์อาจารย์ก็รู้ลูกส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยอยากจะไปไหนกับพ่อแม่ก็อยากจะไปกับสังคมของเขา
ก็เพราะ ก็เพราะ ก็ให้ไปแต่ไปทีหลังแต่ประเดิมนะพ่อแม่ต้องพาไปสอนการเที่ยวผับที่ถูกต้องโดยพ่อแม่ก่อนหลังจากนั้นมันก็ไปที่คุณกนกฉันจะพูดให้ฟังฉันเคยพูดว่าฉันเนี่ยเป็นคนสอนลูกและเรียนรู้วิธีการดื่มเหล้าคุณก็โวยวายกับฉัน
ใช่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 
ฉันถามคุณแล้วนะพ่อแม่สอนวิธีการดื่มเหล้ากับการที่ให้ลูกไปเรียนรู้การดื่มเหล้าจากคนอื่น
อันไหนดีกว่า
อันไหนน่ากลัวกว่ากัน
อ่าอัน
เช่นเดียวกันค่ะ ลูกกำลังจะเที่ยวผับ จะดื่มเหล้าจะไปสังสรรค์ปาร์ตี้ทำไมพ่อแม่ไม่ไปกับเขาก่อนตั้งแต่เริ่มต้นสอนวิธีการปาร์ตี้ที่มันถูกต้องตามมารยาทสังคมถ้าคุณปล่อยให้ลูกมาขอไปนี่แสดงว่าลูกคุณไม่ได้สนใจชีวิตลูกเลยสายไปแล้วค่ะลูกมันจะไปกับเพื่อนมันไม่ไปกับคุณอินเทอร์เน็ตก็มีโทรทัศน์ก็มีนี่คือลักษณะของผับนะลูกมันนี่มาพ่อเปิดอินเทอร์เน็ตให้ดูแล้วเนี่ยดูดูดูบาร์นี้สิมันมีโชว์พันอย่างนี้ด้วยเดี๋ยวหนูโตขึ้นเนี่ยหนูก็ยี่สิบนะหนูจะมีสิทธิ์เที่ยวรู้ไหมสถานที่แบบนี้เนี่ยบางทีนะแกล้งเอายาเม็ดหนึ่งใส่ลงไปนะกินไปเสร็จนะเฮ้ยอย่างนี้นะเว้ยอย่างนี้อ่ะสอนไปสิใช่ป่ะ
เบลอเบลอ
ฉันเคยสอนแม้กระทั่งกับลูกชายเลยนะตอนจะไปเมืองนอกเอ้ยโตแล้วนะของใช้ได้แล้วนะคงห้ามกันไม่ได้
บางทีถ้าจะ
ถ้าจะต้องเราก็อย่าลืมนะถุงยางอนามัยเพราะว่าถ้าครั้งเดียวก็เป็นเอดส์ได้ฉันไม่มีปัญญาเลี้ยงแกนะถ้าแกเป็นเอดส์กลับมารักตัวดูแลตัวเองนะลูกเหล้าก็เช่นเดียวกันกินเหล้าเป็นนะอย่าให้เหล้ากินแกนะเพราะแกต้องไปอยู่คนเดียวไกลที่เมืองนอก
หลายบ้านเนี่ยเขาก็ไม่ได้คิดอย่างอาจารย์ก็จะคิดว่าเป็นการชี้โพรงให้กระรอกหรือเปล่าเอออยู่ๆ
เปล่าค่ะ
อยู่ๆจะพาลูกไปเตรียมตัวเผื่อในอนาคตมีเพื่อนมาชวนลูกฉะนั้นก็เดี๋ยววันนี้ว่างอาเสาร์อาทิตย์นี้พาลูกไปเที่ยวผับเลยลูกจะได้รู้
คุณกนกเชื่อไหมคะผู้ชายบางคนเนี่ยนะคะเขาพาลูกชายไปอาบอบนวด
อามี
แล้วก็พาลูกไปขึ้นครู
เออ
แล้วเลือกของดีๆที่ถูกสุขอนามัยให้
อืมแต่ก็
เขาก็สอนนะคะ
บางคนนะส่วนน้อยนะ
ก็เลี้ยงก็คิดว่ามันขึ้นอยู่กับวิธีการเลี้ยงดูค่ะคุณอยากให้ลูกเป็นแบบที่คุณสอนคุณก็ต้องทำให้ลูกดูแต่ถ้าลูกอยากคุณอยากให้ลูกเป็นอิสระก็ปล่อยเขาไปเรียนรู้เข้าลกเข้าพงเอากับสังคมทั่วไปเลือกเอาสิคะลูกเป็นของคุณค่ะคุณควรสอนด้วยหัวจิตหัวใจหรือเปล่าแล้วคุณไม่ควรพลาดโอกาสในการสอนค่ะเสี้ยววินาทีเดียวลูกก็ไปหัดกับเพื่อนแล้วเห็นไหม
อืม อืมแสดงว่าถ้าสมมุติว่าครอบครัวไหนคุณพ่อคุณแม่ไม่เคยไปลองดูก่อนก็จะไม่อนุญาตใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แม้ว่าเพื่อนจะมาชวนลูกไปเที่ยวผับนะไม่ได้บอกไปกินเหล้าไปอะไรนะไปเที่ยวผับก็จะไม่อนุญาต
ถ้าจำเป็นต้องไปเราก็ถามก่อนลูกเพื่อนลูกไปกับใคร
อ่า
เขามีพี่ๆไปหรือเปล่าหรือไปกันเฉพาะเด็กๆเหรอบ้านนั้นเหรอคะเพื่อนชื่ออะไรชื่อกนกฉันยกโทรศัพท์เลยฮัลโหลบ้านคุณลูกคุณกนกคุณนกใช่ไหมคะคุณอ๋อใช
อืม คุยกับพ่อแม่ผมเลยเหรอ่
คุณรู้ใช่ไหมลูกคุณจะไปเที่ยวผับกนกมาชวนลูกฉันไปเที่ยวผับแล้วจะไปต่ออาบนวด
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยลูกคุณทำไมเป็นอย่างนี้คะ
โอ้โห
อ้าวแล้วคุณเป็นยังไงคะคุณให้ลูกไปไหมคะเหรอแล้วคุณไม่ห่วงเหรออ่าโอเคค่ะถ้างั้นเข้าไปด้วยกันสองคนใช่ไหมคะอ่าค่ะค่ะเดี๋ยวเดียนเดียนอนุญาตค่ะ
อ่าอ่า อ่าก็เออ
เสร็จแล้วเราก็มานั่งคุยกันจะไปเที่ยวกับกนกเหรอฉันเพิ่งจะทราบกนกนี่จอมเที่ยวเลยนะวันวันหนึ่งก็ชอบอาบนวดนั่นนี่นู่นไม่จะพูดให้ฟัง
พอละอาจารย์เยอะละเยอะละ เยอะละ
ยังไงลูกไปได้ไม่ให้เสียมิตรภาพแต่อย่าบ่อยนะลูก
โอ้ อาอัน่นี้ก็เป็นวิธีหนึ่งเช็คเพื่อนที่มาชวนและเป็นไปได้ก็คุยกับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองของเพื่อนเลยเออ
อ่า ถูกต้องค่ะ ใช่ ใช่ค่ะและที่สำคัญอย่าแสดงอากับกิริยาโวยวายตื่นตัวตกใจโอ๊ยลูกจะไปเที่ยวผับคุณคุณคุณคะคุณคะลูกมาขอมาขอกับแม่นะคะลูกจะไปเที่ยวผับโอ๊ยทำไงดีคะแม่ประสาทกินไปเลยอย่างเงี้ยเยอะไปอ่ะ
เรื่องใหญ่มากโอ้โห ไปคุยกับพ่อ อืมอืม
ใช่ไหมคะ
ลูกคงตกใจมากนะถ้าคุณแม่เป็นอย่างนี้นะ
อ๋อแม่บ้าไปแล้วว่าแค่กูบอกจะไปเที่ยวผับแม่กูบ้าไปเลยว่ะอะไรเงี้ยมันไม่ควรทำนะกนกอะว่ามา
เออนี่นะฮะอันนี้ก็เป็นหลายๆทางเลือกแล้วก็หลายๆรายละเอียดท่านผู้ชมก็ไปดูแต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงก็คือว่าลูกคุณต้องอายุตามเกณฑ์แล้วนะก็ฝากคุณมนตรีแล้วก็ฝากท่านผู้ชมท่านอื่นด้วยนะครับสำหรับประเด็นปัญหานี้นะฮะขอบคุณคุณมนตรีมากนะครับก็รับเสื้อยิ่งถก กนกซักสีเขียวสดใสไปหนึ่งตัว
ตัวเดียวเหรอ
ตัวเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปบอกเขาแล้วเดี๋ยวเขาจะแจกมากขึ้น
เออให้สักคนละโหลหนึ่งเผื่อเขาไปแจกคนอื่นต่อ
เยอะนะเนี่ย วันนี้เราเยอะนะคะคุณยิ่งศักดิ์
เอาเหรอคะ
โอ้โห
โอเคค่ะ
ลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
แจกลิงใส่ก็ได้
ลาแล้ว
เอาล่ะค่ะหวัดดีค่ะ
ลิงอีก